อุ้ย ปลาอะไรท่านผู้ชม อุ้ย อุ้ย บรรยากาศตอนเช้าๆ อุ้ย ปลาอะไรท่านผู้ชม อุ้ย ปลาตะเพียน ตะเพียนมากินกุ้งโอ้ยตายแล้ว โอ้ย ตะเพียนกินกุ้งท่านผู้ชมคันผมจะหักไหม ตัวใหญ่ด้วยโอ้ย ผมไม่ได้เอาที่ตักมาด้วยไง ตะเพียนโอ้ย เพียนใหญ่ อย่าดิ้นอย่าดิ้น เดี๋ยวเอาไปนึ่งไอ้นี่ตะเพียนนี่ ชม เพียนกินกุ้งได้ไง สาไม่เอาขนมปังมาตกนะนี่ ดูดิ ไข่เต็มท้อง สาเอากุ้งมาตกเพื่อจะหลบหนีตะเพียน ยังจะมากินอีกนะมึง ผมอุตส่าห์หลีกเลี่ยงนะนี่แต่ว่าจะไม่เอามันอ่ะแต่มากินแล้วก็เอาด้วย ไปไว้ทำกับข้าว อุ้ย เอาตะเพียนมาอีกแล้วอะไรนะคน ตะเพียนมากิน กุ้งได้ไงวะ แต่ตัวไม่โต โอ้ ตะเพียนมากินกุ้งผมไม่ กินได้ไงลูก ไป ผมจะเอาหมอเทศ ผมไม่ต้องการตะเพียนวันนี้นะ เนี่ยถ้าเอาขนมปังมาตกนี่แย่เลยนะ เนี่ยขนาดเอากุ้งมาไม่กินกุ้ง ปกติไม่กินนะตะเพียนนะ มันเป็นเหยื่อของหมอเทศหมอไทย อุ้ยอุ้ยอุ้ย หมอเทศหมอเทศไซส์ไม่โตเท่าไหร่ เทศไซส์ไม่โตเท่าไหร่ ปล่อยครับผมตัวนี้โอ้ย อย่าดิ้นอย่าดิ้น เดี๋ยวจะปล่อยลงน้ำให้ ไม่เอาหรอกมันไม่โต ไป ไป นั่นไงผมว่าแล้วมันกินแล้ว แล้วมันต้องมีไซส์อุ้ย โอ้หมอเทศตัวใหญ่ โอ้โหโอ้โหเนี่ยไซส์ที่ต้องการ เฮ้ย ไซส์นี้แหละที่ผมต้องการนะหมอเทศนะนี่ ครับผม ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่หมอเทศต้องไซส์นี้ผมต้องการ เล็กกว่านี้ผมไม่เอานะ เหยื่อผมเห็นแวบๆไปไหนล่ะ หมอเทศต้องไซส์ใหญ่แบบนี้แหละ ได้ลุ้นหน่อยดิ หมอเทศไซส์ใหญ่ ปลาช่อนก็กัดลูกปลาปวบปวบอยู่ในหญ้าเนาะ เอาคันตีปลาช่อนมาตีกบยางไม่เหลือนั้น กัดลูกปลาอยู่ในหญ้าเกาะ เจ้าของบ่อแกตัดหญ้าออกพอดีเหมาะมากกับตีกบยางลากๆแถวนี้ ไม่เหลือ แต่ผมเบื่อแล้วปลาช่อน จากโอ้ยปลาอะไร ลากแบบนี้วัดไม่โดน ที่วางคันผม วางคันไม่ถูกวิธี อุ้ย เอ้าปลาทับทิม ผู้ชม ปลาทับทิมก็มีด้วย อุ้ยสวยอ่ะ ทับทิมสีสวย คน อุ้ย สวยงามมากเลยตัวนี้มาได้ไง คน ดูดิ โอ้สวยสวย ทับทิม นี่เจ้าของบ่อเขาไม่ได้ปล่อยทับทิมเนี่ย เป็นคู่กันไป ตลอดชีวิต อุ้ย <coughs> ดึงคันสวุบวุบวุบ ปลาอะไรปลาอะไร น่าจะมีไซส์นะเนี่ยกินแบบนี้เนี่ย กินแล้วมั้ง หรือยังไง อุ้ย ใจร้อนไปนิดหนึ่งท่านผู้ชม ปลายังไม่กินเหยื่อเลย ผมใจร้อนเกินไป ใจร้อนเกินไปไม่ดีครับผม ตกปลาต้องใจเย็นๆ เอา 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 ปลาอะไรวะ กินแล้ววัดไม่ติด เอ้ย ปลาอะไรเนี่ย ทำไมเป็นงั้นเนี่ย ตายแล้ว ทับทิมสวยๆ สวยงาม ดูสิ โอ้ย ปลาเข็งน้อย <laughs> พอข่อยวัดมันบ่ติดจักเทื่อ ย้อนไอ้นี่ล่ะนี่ ปลาเข็งนี่ล่ะ ปลาเข็ง แต่มันหากมีแต่ตัวน้อย มันบ่มีตัวใหญ่ เนี่ยครับผม ไป ตัวใหญ่ๆ ก็ไคแน่เด้ พอได้ปิ้งเนี่ย ก็ได้ปิ้งกินกับตำบักหุ่งแน่ก็บ่ได้ มันมีแต่ตัวน้อย ปลาเข็งก็ได้ อุ้ย อุ้ย อะไรมีไซส์อยู่นะเนี่ย หมอเทศตัวไม่โต โอ้ แบบนี้ก็ปล่อยครับผม ตัวเล็ก เทศตัวเล็ก ไม่เอาไป ต้อง เทศตัวเล็ก ไม่ใช่แนวทาง ไป โอ้ <laughs> ตาย ลูกหมอสีก็มา ดูดิ ดูดิ ปลาอะไร โอ้ โอ้ เซ็งเป็ด ปลาตัวเล็กเข้ามากวนครับผม เดี๋ยวเราไปสรุป <laughs> ไปตอนท้ายด้วยกัน มาครับผม เรามาสรุปยอดปลารวมครับผม เหยื่อกุ้งหมดพอดี น่าจะ 9 โมงแล้วมั้งนี่ เดี๋ยวมาดูผลงานครับผม นี่ ตั้งใจจะตกปลาหมอเทศตัวใหญ่ เจอแต่ปลาตะเพียนมากิน พี่น้อง ได้ปลาหมอเทศสองตัว นอกนั้นเป็นปลาตะเพียนไซส์ใหญ่ๆ ผมก็เลยไหนๆ มันมากินแล้วก็เลยเอาไปครับผม ประมาณนี้แหละครับผม ยอดครับ